เดิมครับตัวนี้ ว้าวโอ้โห ที่เขาเนี่ยเก่งมากนะครับ ซ่อมได้ทุกอย่าง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาดู ถ้าหากว่ามีปัญหาแล้วก็ ซ่อมอะไรยังไงนะฮะ ว้าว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  ว้าว เดินด้วยลงน้ำไปแล้วโอ้โหแน่นอนจริง รู้ไม่จริงอย่าลงนะครับ ลูกพี่เขา น่าจะรู้จริง อันนี้สมุนสมุนมา มาเร็วมานี่มา มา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  สมุนตามตลอด ตามตลอดเลย ไหนไปกัน เฝ้าทั้งจมล้อละจมล้อละ เดินแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้โอ้ โอ้ว้า ว้า ว้า ว้าว สุดน่าดูเลย ขึ้นเขาไหวไหมเนี่ยโดยที่แบบไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้มือช่วยเลย แบบผมไหวครับผมไหวสู้เต็มที่ครับ โอ้โห โอ้โหแบบมือไม่มือไม่เกี่ยว มือไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งนั่นนั่นนั่นมีการเลี้ยวด้วยโอ้โห โอ้โหอ่ะดูซิว่ามอเตอร์ไซคันนี้ จะรอดไหม โอ้โหโอ้โหมือไม่เกี่ยว นั่น ไอ้จะตบเอาอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูอะไรแปลกๆใหม่ๆมีอีกเยอะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้อีกนิดนึง นั่นมือไม่เกี่ยวผมไปอย่างเดียวได้ฮะ ผมไปแค่ตีนอย่างเดียวพอ ว้าแถมแถมแถมโอ้ย